สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู ZOOMLION ครับนี่เครื่องจักรหนักหรือว่างานก่อสร้างหรือว่าจะเป็นงานเหมืองงานแร่ครับ Mining Truck พี่น้อง ZOOMLION ที แซด เก้าหก เอ โอ้โหดูกระบอกดำเสาอากาศครับใหญ่จริงๆพี่น้องสเปคนี้น่าจะแบกได้ถึง เก้าสิบ ตันนะครับเนี่ย เป็นสิบล้อที่ถามว่าวิ่ง หนักๆนี่วิ่งในเหมืองนะครับในเหมืองหรือว่าในในในโรงโม่พี่น้อง ไม่ได้แบกหรือวิ่งตามถนนเรานะครับไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักเยอะนะครับ นี่ก็ ZOOMLION ได้เอาเข้ามาแล้วก็มีเครนนะครับมีเครนเครน ZOOMLION ก็ถือว่า ติด น่าจะอันดับหนึ่งก็ได้นะพี่น้องนะครับใช้กันทั่วโลกแล้วก็มีรถกระเช้านะครับรถกระเช้า แล้วก็มีรถขุดพี่น้องอ่า ZOOMLION แซด อี สองหนึ่งห้า จี เอ ซี อี เอ่อคันนี้ใช้ สี่ เอช เค ครับนะ Isuzu สี่สูบเทอร์โบ common rail นะครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม บี อ่าดูแลโดย ZOOMLION แล้วก็รถกระเช้าด้วยครับนะ นี่รถกระเช้า มีให้เขาโชว์ที่ ไบเทคบางนาครับนะ ไบเทคบางนา มี วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ครับนะ ก็วันนี้ยี่สิบสองก็ อ่าอีก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับนะ ก็เอาให้พี่น้องได้ชม ZOOMLION ก็ถือว่าวันนี้มาโชว์ที่ไบเทคบางนานั้นข้างในก็มีครับนะมีรถขุดเล็ก แล้วก็มีรถอ่า รถโฟล์คลิฟต์นะครับแล้วก็รถ รถไถน้องรถไถหรือว่าแทรกเตอร์ครับนะ ถือว่า ZOOMLION นั้น เติบโตอย่างรวดเร็วครับนะเรื่อง เครื่องจักรหนักแล้วก็ เกี่ยวกับงานก่อสร้างครับนะ ท่านใดชื่นชอบก็มาชมได้ครับที่ไบเทคนะพี่น้อง ที่ไบเทคบางนา ส่วนที่อยู่มุมนู้นก็คือ SINOMACH ครับนะ SINOMACH เป็นรถขุด เป็นรถขุด ถือว่าน้องใหม่ก็ได้ครับนะ มีตั้งแต่สามตันครึ่งแล้วก็หกตัน ครึ่งนะครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดตัน SINOMACH นะครับ SINOMACH ดูแลโดย เค ซี ซี ครับนะ เค ซี ซี ZOOMLION ก็ดูแลโดยซูมนะครับ ZOOMLION บิ๊กมากครับคันนี้ ผมรีวิวจากข้างบนนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงไป อออยู่บนอาคารน้อง ยิงลงไปเลยนะครับ นะครับ ก็ ถือว่าทำสีสันได้สวยสำหรับ ZOOMLION นะครับ ยักษ์ใหญ่จากแดนแผ่นดินใหญ่นี่ โอ้สุดๆครับนะเออผมชอบนะรถสิบอ่าสิบล้อนี่ Mining Truck ตอนนี้งานเหมืองชัสซีใหญ่ อ่าสองเพลาครับนะยางใหญ่แล้วก็ สังเกตว่าห้องห้องขับนี่อยู่อยู่ ผ่าครึ่งครับ ส่วนข้างหน้านั้นเป็นกรองครับนะ นี่ ดูเสาอากาศแบบ ดำแบบเสาอากาศนะพี่น้องนะครับ อ่ะนี่โชว์ใน ไบเทคบางนาครับนะ อืม รอครับรอคันใหญ่เนี่ย ส่วนเครนก็มีหลายรุ่นครับนะเครน ที่ที่เอามาก็จะเป็น อ่ารุ่น เดี๋ยวดูรหัสแป๊บหนึ่งครับ โอ้เป็น ZOOMLION ZOOMLION จะมีทำสีเทาครับแล้วก็ออกออก ออกเขียวเขียวสะท้อนแสงนะครับนี่ นี่รถกระเช้าเล็กๆนะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็รถขุดขนาด ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งนี่ครับนะ เป็นรุ่น G นะรุ่น G เห็นบอกว่าท็อปสุดใหม่สุดนะครับ ตัวนี้ นะ ใหญ่สุดครับนะ ก็เอามาโชว์ที่งาน CBA Expo ครับนะ Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่ไบเทคบางนาอยู่ที่ ห้อง อี เอช ร้อยครับนะเดี๋ยวไปดูไปดู SINOMACH หน่อยครับนะ อยู่ฝั่งโน้นครับดูแลโดย เค ซี ซี โอ้รถเข้ามาเยอะครับนะ อ่ะ SINOMACH พี่น้อง รถขุดที่ท่านอาจจะ ไม่รู้จักแต่ว่า ตัวรหัส แซด จี สามสองหนึ่งศูนย์ เก้า ดี นี่ ใช้คัมมิน ห้าจุดเก้า นะครับเป็นหกสูบ Direct เค สาม บี รอครับรอ แล้วก็ส่วน หกห้าครับ หกตันครึ่งกับสามตันครึ่งก็ใช้ ใช้ยันมาครับใช้ยันมา นะ ดูแลโดย เค ซี ซี ครับ หรือว่าเฮียโชคจัดให้ครับแล้วก็รถขุดเอนไซน์นะ อ่าไอ้รถรถตักไปต้องโทษทีรถรถอ่า รถตักล้อยางครับแล้วก็มี คันใหญ่นะคันใหญ่เป็นกึ่งไฟฟ้าครับนะ ใช้เครื่องยนต์ขับแบตเตอรี่ ขนาดยี่สิบสามตันนะครับก็มีโชว์ข้างบนครับนะอ่ะ นี่เป็น SINOMACH ครับนะ SINOMACH ค่าตัวก็น่าจะ สามล้านนิดๆนะครับแล้วก็จะมีถ้าสามตันครึ่งก็ ประมาณล้านสองครับนะล้านสองนิดๆอ่ะ SINOMACH จัดให้ครับ ส่วนซูมก็นี่ครับโอ้ นี่โชว์ลานจอดรถเลยครับนะ จัดจ้านมากนะ แซด ที เก้าหก เอ ครับ ZOOMLION Mining Truck ดำ ดำเสาอากาศรอครับเครื่องยนต์นี่บักเอฟเลยนะพี่น้องอืม อ่า จริงๆว่า เก้าสิบหก เอ น่าจะน่าจะแบก เก้าสิบหก เก้าสิบหก ตันเลยพี่น้อง สุดๆเลยครับ ใหญ่อีหลี นะ ก็ถือว่า ZOOMLION นั้นเข้ามาทำตลาดในเมืองไทย อย่างรวดเร็วครับนะรวดเร็ว สีสันนี่ก็ไม่เหมือนใครครับนะ เทา อ่าเทาอ่อนเทาเข้มแล้วก็เขียวสะท้อนแสงอ่ะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck รีวิวทั้งวันวันนี้พี่น้องวันที่ ยี่สิบสอง อ่า ศุกร์เสาร์ก็มาดูได้นะพี่น้องศุกร์เสาร์ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับแวะแวะแวะมาได้นะครับ มี อันนี้ข้างนอกครับข้างนอกอาคารนะครับข้างในอาคารก็จะมีเยอะแยะเลย มีบูธไม่ว่าจะเป็นอะไรรถขุดหรือว่าฟันหรือว่า เกี่ยวกับคอนกรีตเกี่ยวกับปูนนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุ้งกีหรือว่า จะเป็นรถกระเช้าต่างๆครับเราก็จะมีพวกฟิลเตอร์นะครับเยอะแยะเลยข้างในนะ มีบูธต่างๆครับแม้แต่เครื่องปั่นไฟหรือว่า ปั่นลมก็มีครับ อ้าว ผมก็รีวิวมา ประมาณแปดนาทีพี่น้องสนใจก็ดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยครับนะ ท่านก็มาเดินเที่ยวได้ครับที่อยู่หรือว่าที่อยู่ใกล้ๆครับนะใกล้ๆไบเทคบางนาก็มาได้ครับนะ มาเย็นๆก็ได้มาเย็นๆหรือว่าจะมาวันศุกร์ก็ ยังเหลือศุกร์เสาร์ฮะวันเสาร์วันหยุดก็มาได้พี่น้องอ่ะ นี่ SINOMACH รถขุดน้องใหม่นะครับ ดูแลโดยเฮียโชค เค ซี ซี ครับนะ อ้าว ZOOMLION ก็ มี เครื่องจักรให้เลือกเยอะครับนะ เอา เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ